เราจะมาในเรื่องของการดูแลผิวหน้ากันบ้างครับ และในช่วงนี้ครับทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณฤทธิชัยศรีวิจารณ์และคุณณัฐพรบุญบุภาครับประธานกรรมการบริหารบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดกับแบรนด์ Glass Skin
ไม่ไหว ลงไปเดี๋ยวคนไม่ดูเอาแต่รูป
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีบอสณวัฒน์นะคะ ครั้งแรกที่ได้เจอกันนะคะ
สวัสดีครับพี่ณวัฒน์ครับจำกันได้นะพี่
ค่ะ แล้วก็สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติสปอนเซอร์ทุกท่าน แล้วก็ผู้เข้าประกวด 77 ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ฟังเรื่องราวของ Miss Universe นะคะบนเวทีเมื่อกี้อยากจะกลับไปเกิดใหม่จริงๆนะคะ แล้วจะมาขอสมัครประกวดนะคะกับกองนี้ด้วยจริงๆค่ะวันนี้ในนามของนะคะบริษัท MP Group นะคะเจ้าของแบรนด์ Glass Skin ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ แล้วก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ได้มางานได้มาร่วมงานนะคะ ทั้งได้ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ได้มีส่วนร่วมดูจุดเริ่มต้นของน้องจากตรงนี้ที่จะสร้าง journey หนึ่งนะคะ ที่จะสร้าง แรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงไทยนะคะ สร้างจุดเรื่องของความเปล่งประกายนะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่ปลายทางของการสวมมง แล้วก็สร้างนะคะเรื่องราวของผู้หญิงไทย พลังหญิงไทย ให้ปรากฏเป็นประจักษ์ในระดับจักรวาลนะคะ ดังนั้นแบรนด์ Glass Skin ปีนี้นะคะบอสณวัฒน์ก็กราบขอบพระคุณมาก ๆ เลย MGI ที่ให้เกียรตินะคะ แบรนด์ Glass Skin ได้มีส่วนร่วมวันนี้เราเป็น main sponsor หลัก 30 ล้านเองนะคะขอบพระคุณค่ะ
ร่วมกับทุกท่านที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับครับ
ค่ะ ค่ะ มีความรู้สึกแบบนี้ค่ะว่าหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของ MGI แล้วก็ได้ติดตามนะคะจากเวทีอื่นด้วยนะคะ แล้วก็แรงบันดาลใจก็เกิดขึ้นจากแนวทางการทำงานของบอสณวัฒน์เองนะคะ ที่จะปั้นผู้หญิงไทยไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวเก่งด้วยทำมาหากินด้วยลำแข้งของตัวเองได้ด้วยด้วยความสามารถของเรา นั่นคือเป็นสิ่งที่แบรนด์ Glass Skin ประทับใจมากๆเลยว่านะคะ เราคิดว่าความสวยระดับจักรวาลของคน มันอาจจะไม่ได้วัดกันที่แค่ในเรื่องของนะคะ มีทรัพย์สมบัติเสื้อผ้าสวยๆนะคะ แต่ Glass Skin เรานะคะ เป็นแบรนด์ที่เราคิดว่านะคะ ความงามของผู้หญิงคุณค่าของผู้หญิงต้องมาจากสิ่งที่มันเปล่งประกายอยู่จากภายใน เปรียบเสมือนว่าทุกคนนะคะมี ผิวสวยที่เป็นระดับจักรวาลนะคะ ที่ปรากฏเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก เปรียบเสมือนตัว Glass Skin เพราะฉะนั้นทุกหยด ที่น้องๆนางงามวันนี้ที่เราเตรียมเป็น gift set ให้นะคะ ที่ใช้เนี่ยจะช่วยไม่ใช่แค่เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แต่จะช่วยฟื้นฟูผิวจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ให้เปล่งประกายออร่านะคะ สารสกัดธรรมชาติจากเมือกหอยทากใช้
ตัวหลักตอนนี้ที่เรา โชว์นะครับก็คือตัวเซรั่มเดี๋ยวคุณหมูบอกว่าเซรั่มมันดียังไงให้น้องๆฟังดีไหมครับ
ค่ะ เป็นเซรั่มเราเรียกว่า Luminous Glow Serum นะคะเป็นเซรั่มที่ผลิตจากงานวิจัยของคนไทยเชื่อว่าผู้หญิงไทยในนี้เรารู้สึกเลยว่า ความเป็นไทยของเราหญิงไทยนะคะหรือผลิตภัณฑ์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ แล้วเราก็ใช้นะคะเมือกหอยทากส่วนต้นคอที่เป็นเมือกหอยทากจากหอยทากพันธุ์ไทยชนะเลิศอีกแล้วค่ะนะคะและที่สำคัญนะคะคุณสมบัติแต่ละหยดนะคะใช้แค่เพียงครั้งเดียวชั่วข้ามคืนนะคะสามารถสัมผัสได้ถึงความตึงแล้วก็กระชับนะคะเพราะไม่ใช่แค่ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นอย่างที่เรียนแต่ทำให้นะคะสามารถฟื้นฟูผิวหรือซ่อมผิวคุณได้เชื่อว่านะคะ pain point ของน้องๆนะคะนางงามมิสยูนิเวิร์สว่าที่มิสยูนิเวิร์สทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะคงเจอปัญหาต้องแต่งหน้าทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นการแต่งหน้าทุกวันทำให้ผิวเราแห้งแน่ๆนะคะดังนั้นเซรั่มขวดเดียวนี้จะมาช่วยกู้ผิวนะคะให้ผู้ประกวดทุกคนให้นะคะรักษาผิวตัวเองฟื้นฟูผิวตัวเองให้ทันวันที่ 23 สิงหาคมรอบ final ให้เปล่งประกายสู่มงกุฎอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ สินค้าตัวนี้เป็นนวัตกรรมนะครับได้รับผลวิจัยนะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ผลวิจัยออกมาคือเห็นผลภายใน 7 วันนะครับริ้วรอยได้ใช้ต่อเนื่องท้าให้พิสูจน์นะครับพรีเซนเตอร์ไม่ต้องไกลครับทั้งสองท่านใช้อยู่นะครับ <laughs> ได้ทั้ง เขาเรียกว่าทุกสภาพผิวนะครับก็ถือว่าอยากให้ใช้ท้าให้ลองใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะถือว่าเป็นเกรดที่เป็น medical grade ด้วยนะครับหมายถึงว่าเป็นสกินแคร์ที่เป็น medical grade แล้วก็เป็น beauty grade ด้วยนะครับ
เราเพิ่งได้รับรางวัลจากเดลินิวมานะคะ2 ปีซ้อนของเซรั่มขวดเล็กๆขวดนี้นะคะแต่อานุภาพในระดับจักรวาลเลยนะคะแล้วก็จริงๆ SKU เรายังมีไม่เยอะนะคะตัวถัดไปก็มี Day Cream Night Cream นะคะสำหรับสูตรเร่งรัดน้องๆซึ่งวันนี้ทีมงานได้เตรียมไม่ต้องซื้อค่ะบอสณวัฒน์ขาเรามอบให้เป็นของขวัญให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดเพื่อได้เปิดประสบการณ์นะคะการสัมผัสนะคะพลังแห่งธรรมชาติที่จะทำให้น้องๆทุกคนเปล่งประกายความสวยณวันรอบตัดสินนะคะ
ส่วนถ้าท่านไหนอยากซื้อใช้นะครับบอสณวัฒน์มีขายครับราคาพิเศษนะครับถูกกว่าทั่วไปนะครับเพราะปกติเนี่ยเราขายที่บูธนะฮะที่กรูเม่นะครับแล้วก็
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็แต่ว่า
ลาซาด้าช้อปปี้นะคะ
ใช่ครับแต่ว่าของบอสณวัฒน์นี่ถูกที่ถูกสุดครับถูกกว่านะครับ
หรือโทรหาดิฉันเลยก็ได้นะคะนาตาลีรับสายรับออเดอร์ทุกอย่างนะคะผลิตภัณฑ์ถัดไปค่ะไหนๆก็มาแล้วนะคะเพราะว่าน้องๆจะไปเก็บตัวที่จังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งภูเก็ตเนี่ยต้องบอกว่าโหแดดแรงมากร้อนมากนะคะเราทำนะคะ sunscreen หรือครีมกันแดดเรียกว่า Niacinamide
Niacinamide
Glow Sunscreen นะคะซึ่งครีมกันแดดตัวนี้เป็นสูตรพิเศษที่ทั้งปกป้องและบำรุงผิวในคราวเดียวกันนะคะคุ้มค่าเงินแน่ๆเป็นแบบซองนะคะสามารถพกติดกระเป๋า ได้เลยนะคะ
ที่สำคัญนะครับผมเห็นพีดีไซน์ใช่ไหมน้องทรายใช่ไหมครับตัวนี้คืออนุรักษ์ธรรมชาตินะครับไม่ทำลายปะการังนะครับอันนี้มีโลโก้อยู่นะครับสามารถไปเที่ยวภูเก็ตแล้วก็ไปยัง เรียกว่าเรือยอชต์ลงเล่นน้ำทะเลได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็มีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือเราใช้น้ำมัน Camellia oil ด้วยจากโครงการหลวงนะครับก็ถือว่าเป็น BCG โมเดลนะครับก็ให้น้องๆได้ใช้กันนะครับใช้ง่ายนะครับ
ค่ะก็ได้รางวัล Daily News ด้วยเช่นกันในปีนี้นะคะเป็น
ใช่ครับ
The Best Sunscreen นะคะท้ายที่สุดนี้นะคะอยากจะขออนุญาตให้กำลังใจน้องๆนะคะซึ่งได้ แสดงความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะส่งผ่านแรงบันดาลใจของน้องๆทุกคนของผู้เข้าร่วมประกวดนะคะในที่นี้เพื่อให้สามารถที่จะส่งต่อคุณค่านะคะแล้วก็เปล่งประกายความรู้ความสามารถของน้องๆนะคะให้เป็นที่ประจักษ์ในระดับสากลนะคะพี่ก็ขอให้น้องๆสามารถทำตามความฝันน้องๆให้ประสบความสำเร็จอย่างไรก็ตามนะคะ Glass Skin ก็ขออนุญาตนะคะช่วยสนับสนุนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเพื่อที่จะทำให้ความเป็นไทยของเรานะคะสู่ พิสูจน์ถูกพิสูจน์นะคะในระดับจักรวาลว่าเรามีคุณภาพในระดับสากลนะคะค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับบอสณวัฒน์นะครับ
บอสเป็ดฝากอะไรนิดนึงบอสเป็ดฝากอะไรนิดนึงหน่อยค่ะ
ที่ก็ให้เกียรติเรานะมาร่วมเป็น main sponsor วันนี้นะครับผมแล้วก็คิดว่าคงขอให้น้องๆทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็ให้เป็นตัวแทน Miss Universe Thailand เราแล้วก็ไปแข่ง Miss Universe Global นะ International ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะจัดปีนี้นะผมไม่แน่ใจว่าที่ไทยหรือเปล่านะและสวมมงให้ได้เลยแล้วกันนะครับก็โชคดีนะครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
และทุกท่านครับขอเสียงปรบมือกับคุณฤทธิชัยศรีวิจารณ์ครับและคุณณัฐพรบุญบุภาครับประธานกรรมการบริหารบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัดนะครับกับอีกหนึ่งแบรนด์สกินแคร์อย่าง Glass Skin นั่นเองครับเอาละครับทุกท่านครับและสำหรับอีกหนึ่งผู้สนับสนุนนะครับสำหรับท่านต่อมานะครับซึ่งในวันนี้ครับเราจะพาทุกท่านครับได้มีส่วนร่วมนะครับในการสนับสนุน